สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ทองคำกลับมายืนเหนือบริเวณ 2,593 เหรียญได้นะฮะ มาดูกันต่อว่าราคาที่วิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับบอกใบ้อะไรเราเพิ่มเติมแล้วก็เราต้องทำยังไงกันต่อนะฮะ ก็โดยภาพรวมนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำลงไปบริเวณโซน 2,547 ครับก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาครับเรามาดูกันต่อว่าวันนี้นะครับต้องดูอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยๆไปพร้อมกันนะฮะท่านใดที่มาแล้วก็มาทักทายกับทีมงานได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะโดยภาพรวมครับเมื่อวานนี้ <coughs> ECB มีการประกาศคงดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้เม็ดเงินนะฮะไหลกลับไปที่ค่าเงินปอนด์แล้วก็ค่าเงิน BOE ลดดอกเบี้ยนะฮะ BOE คงดอกเบี้ยนะ BOE นะฮะโทษทีนะฮะ <coughs> แบงก์ของอังกฤษนะฮะก็ทำให้ค่าเงินปอนด์มีการปรับตัวขึ้นมาแข็งแกร่งมากนะครับก็กดให้ดอลลาร์ชะลอตัวนะฮะ พอดอลลาร์ชะลอตัวก็เริ่มมีแรงหนุนในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ทองคำให้มีการดีดกลับขึ้นมาครับ เมื่อช่วงเช้านี้นะครับ BOJ มีการคงดอกเบี้ยเท่าเดิมครับเดี๋ยวเราต้องดูกันต่อว่าจะมีถ้อยแถลงอะไรจากธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะ คืนนี้ก็จะมีลากาศนะครับประธาน ECB พูดประมาณ 4 ทุ่มนะฮะก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> ขณะที่ในส่วนของภาพรวมฮะ เมื่อคืนนี้เราจะเห็นดัชนีดาวโจนส์นะครับวิ่งมาทำ all time high ใหม่นะครับบริเวณโซน 42,500 จุดนะฮะ 42,500 จุดนะครับ S&P 500 NASDAQ นะฮะก็วิ่งทำ all time high ทุกตัวเลยนะฮะหลังจากที่ BOJ โทษทีนะ BOE นะฮะมีการคงดอกเบี้ยนะฮะขณะที่ในส่วนของตัวนะฮะ <coughs> ขณะที่ในส่วนของตัว ค่าเงินดอลลาร์อินเด็กซ์เองนะครับก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างมากครับก็กดดันทำให้ในส่วนของตัว สกุลเงินที่ตรงข้ามนะครับมีแรงซื้อหนุนขึ้นมานะฮะ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวทองคำเมื่อวานนี้มีการทะยานขึ้นมาค่อนข้างมากนะจากบริเวณโซน 50 นะฮะตอนแรกดูเหมือนเกือบจะหลับนะฮะแต่ว่ากลับมาได้นะฮะก็ขึ้นมายืนเหนือบริเวณโซน 90 เหรียญได้นะฮะ น้ำมันดิบเองนะครับเมื่อวานนี้ ชะลอตัวนะครับแล้วก็มีแรงซื้อหนุนขึ้นมาเป็นระยะนะครับขณะที่ในส่วนของตัว bond yield นะฮะเราเริ่มเห็นยิวมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแสดงว่าเงินเริ่มไหลออกจากพันธบัตรมาเพิ่มเติมนะครับ บิตคอยน์เองนะครับช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่วิ่งสอดคล้องนะเพราะว่าบิตคอยน์เมื่อวานนี้ก็มีการวิ่งนำมาก่อนนะฮะก่อนที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัว rebound ขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆเนาะวันนี้ก็ต้องไปดูกันต่อว่าBOJ ทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าในถ้อยแถลงของเขาแต่ว่าตอนนี้ข่าวยังไม่มานะฮะข่าวยังไม่มาเลยนะฮะสวัสดีคุณจินนี่คุณกิติมานะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ อ่ะเราไปดูภาพรวมกันต่อนะครับว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับวันนี้นะฮะ ส่วนของค่าเงิน dollar index ครับ เมื่อวานเราคุยกันว่าอาจจะมีการย่อลงมานะฮะซึ่ง เมื่อวานเนี้ยพอแบงก์อังกฤษนะครับมีการคงดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้ค่าเงิน dollar index เนี่ยฮะมีการย่อเข้ามาหาบริเวณโซนด้านล่างที่ระดับประมาณ 105.1 นะฮะ 100.551 เมื่อกี้นะฮะ 100.51 นะฮะพอเขาลงมา test บริเวณตรง low เดิมเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังสู้กันอยู่นะฮะระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย ก็จะมีเงื่อนไขว่าไอ้บริเวณชุดเนี้ยหลุดหรือเปล่านะฮะ ถ้า บ่ายนี้ มีการเปิดตลาดแล้วหลุดลงไปเลยนะฮะ เราจะเจอแนวรับบริเวณ Extreme Zone นะฮะที่ระดับประมาณ 100.38 และ 100.2 นะฮะซึ่งต้องไปดูว่าบริเวณชุดล่างเนี่ยเอาอยู่ไหมนะฮะเอาอยู่ไหมนะฮะถ้าเอาอยู่นะฮะจะมีการส่งแรงขึ้นมานะครับเพราะนั้นวันนี้เคสอาจจะเป็น2เคสอาจจะโฟกัสที่ 105.1 100.51 นะฮะถ้าบ่ายนี้ไม่หลุดนะฮะก็จะส่งสัญญาณ rebound กลับนะครับโดยมีจุด confirm ก็คือราคาจะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับและทะลุบริเวณโซนนะฮะ100.7 ให้ได้นะฮะถ้าทะลุ 100.7 ได้นะฮะ ภาพรวมจะเข้าสู่รอบ Technical Rebound ฮะแต่ถ้าเกิดทะลุบริเวณชุดนี้ไม่ได้นะฮะพร้อมนะฮะพร้อมมีแรงส่งต่อลงต่อนะฮะวิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งฮะบริเวณ 100.51 จะทะลุนะฮะและเป้าของเขาก็คือแนวรับที่ Extreme Zone นะฮะบริเวณ 100.38 และ 100.2 นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะฮะเพราะนั้นวันนี้อาจจะเห็นภาพ 2 ภาพนะฮะภาพที่ 1 ก็คือทะลุบริเวณ 100.7 ไปเลยนะฮะทะลุ 100.7 ไปเลยนะฮะหรืออีกจุดหนึ่งก็คือว่าหลุดบริเวณโซน 100.5 ไปเลยแต่ว่ากรอบตัวนี้จะเริ่มแคบนะฮะประมาณโซน20 basis point นะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญว่าจะเอายังไงนะจะทะลุไปเลยหรือเปล่าถ้าทะลุไปเลยนะฮะก็ <coughs> confirm rebound ถ้าหลุดลงล่างไปก่อนฮะอันนี้ก็จะ confirm แล้วว่ารับข้างล่าง2จุดเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เราจะได้เห็นนะจุดที่1และจุดที่2นะฮะขึ้นอยู่กับว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะเพราะนั้นบ่ายนี้ก็ดูจะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญแน่นอนว่าการที่ค่าเงิน dollar index ตอนนี้นะครับวิ่งนะฮะมันจะตรงข้ามกับทองถ้าดอลลาร์ rebound นะฮะอันนี้จะเป็นลบทองนะฮะแต่ถ้าเกิดดอลลาร์มีการปรับตัวลดลงอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณบวกสำหรับทองคำนะฮะเพราะนั้นเราก็ใช้ dollar index เป็นสัญญาณนะฮะ confirm เราอีกทีหนึ่งได้นะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัวน้ำมันดิบปัจจุบันนี้เริ่มมาดีดมาปิด gap นะฮะอันนี้เป็นตัว continuous นะฮะซึ่งตัว continue เนี่ยก็จะมีการ pause series ซึ่งล่าสุดนะครับมีการ split มาเป็นซีรีส์ใหม่เนื่องจากน้ำมันมีการหมดอายุนะฮะ ก็ทำให้มีความคลาดเคลื่อนราคาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งการที่ rebound ขึ้นมาชนโซนนะฮะ 71.3 และ 71.8 เมื่อวานนี้นะก็เริ่มมีอาการ sideway ออกมานะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าวันนี้นะครับมีการพยายามดันขึ้นไปชนบ่อยๆ แล้วไม่ผ่านนะฮะ แล้วเริ่มมีชุดที่เทลงมานะครับ จุดที่เป็นจุดที่น่าสนใจของน้ำมันดิบก็คือบริเวณ swing low ก่อนหน้านะฮะก็คือชุดที่ระดับนะฮะประมาณ 70.17 นะฮะ 70.17 ถ้าวันนี้มีราคาที่ลงมาทุบปึ้งแล้วต่ำกว่า 70.17 เมื่อไหร่นะฮะเราจะเห็นรอบของการชะลอแล้วหมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ในส่วนของตัวน้ำมันอาจจะชะลอเข้ามาหาแนวรับนะครับ จุดที่วิทยากรประเมินว่าเป็นจุดที่น่าสนใจของน้ำมันนะฮะถ้าเราจะซื้อรอบนี้เพราะเทรนมันยกขึ้นมาถูกไหมถ้าเราจะซื้อรอบนี้นะครับแนะนำว่าอาจจะไปซื้อ base ใต้ LQ ชุดนี้นะฮะ <coughs> มันก็จะมี OB ใต้ LQ อยู่ชุดหนึ่งที่เป็นจุดที่สวยนะฮะ อยู่ที่ระดับประมาณ 68.3 และ 67.8 นะฮะจุดตรงเนี้ยซึ่งสมมุติว่าเราเทรด WTI ที่เป็นตัว spot นะฮะ <coughs> ท่านอาจจะต้องไปหักลบกับราคานิดนึงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย <coughs> ราคาของวิทยากรอยู่บริเวณ 71 เหรียญนะฮะอันนี้จะเป็น future series ใกล้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะใช้จังหวะในการย่อลงมาหาบริเวณแนวรับนะครับแล้วก็ซื้อขึ้นไปนะครับวิทยากรประเมินว่าภาพรวมเนี่ย ถ้าบ่ายเนี่ยเอาชนะ 71.8 ไม่ได้นะฮะก็จะมีโอกาสสูงมากนะที่ช่วงสั้นๆจะเริ่มเข้าสู่รอบชะลอตัวนะฮะที่ช่วงระยะสั้นจะเข้าสู่รอบชะลอตัวและบริเวณโซนจุดที่เป็นแนวรับที่น่าสนใจก็คือบริเวณโซน demand ข้างล่างชุดนี้นะฮะหรือ OB ชุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดที่สวยเพราะนั้นท่านใดที่รอซื้อน้ำมันอยู่เนี่ยอาจจะต้องปูเสื่อรอไว้ก่อนนะฮะจังหวะนี้อาจจะยังซื้อไม่ได้นะฮะสวัสดีคุณเก๋คุณนริศราคุณพลอยคุณจิรพรและสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขณะที่ในส่วนของทองคำ <coughs> ราคาทองคำมีการ ดันราคามาปิด day ในแดนบวกนะฮะแต่ว่า <coughs> การปิด
ได้เดี๋ยว
day ตรงนี้นะฮะยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าราคามันจะ expand ขึ้นไปเลยนะฮะเพราะว่าบริเวณตรง 2,600 และบริเวณโซน low นะฮะที่ระดับ 47 เนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะเขาทำเอาไว้เนี่ยเมื่อช่วงเมื่อวานเนี่ยทำเอาไว้นะฮะบริเวณโซนจุดด้านบนเนี่ยจะเป็นจุดที่ราคาต้องวิ่งขึ้นไปเอาชนะก่อนนะฮะที่ระดับประมาณ 2,600 นะฮะขณะที่ด้านล่างนะก็อยู่บริเวณโซน 47 นะฮะไอ้2จุดเนี่ยจะเป็นจุดที่จะต้องไปชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเพื่อ confirm นะแล้วปัจจุบันเนี่ยราคามันยังไม่ไปชนะนะเพราะนั้นก็จะมีความเป็นไปได้ที่ในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะยัง sideway ในสวิงชุดนี้นะฮะซึ่งสวิงชุดนี้มีมูลค่าประมาณ50เหรียญเนี่ยเพราะนั้นมันเยอะมากเลยนะฮะมันเยอะมากเลยนะฮะเพราะนั้นเราอาจจะเล่นกรอบสวิงนี้ไปก่อนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการปิดใน time frame day เหนือโซนตรงนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าเขาจะ expand ไปที่ไหนได้ต่อบ้างนะฮะสวัสดีคุณอลิสนะครับคุณธีรยุทธ์และสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ทีนี้คือการที่ราคาเนี่ยมีการวิ่งลักษณะกึ่งๆ เหมือนจะเป็น V shape นะฮะก็คือมีการทุบแรงแล้ว rebound กลับขึ้นมานะฮะในเชิงเทคนิคแบบเนี้ยเราต้องประเมินว่าบริเวณ extreme ตรงชุดเนี้ยเอาอยู่หรือเปล่านะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบนะฮะเรายังไม่ทราบว่าเอาอยู่ไหมนะฮะแต่เทรนด์โดยรวมเนี่ยจากเดิมที่ดูเหมือนจะมีการหลุดแนวโน้มไปแล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มปรับเข้าสู่แนว sideway นะเพื่อรอ confirm นะเพื่อรอ confirm นะฮะเพราะนั้นถ้าเขา confirm สัญญาณมาเมื่อไหร่นะฮะเราก็จะเริ่ม action กันต่อ โดยมีโซนข้างบนนะเป็นกรอบประมาณโซน 2,600 และข้างล่างก็คือประมาณ 2,547 โดยประมาณนะฮะเพราะนั้นถ้ายังวิ่งในโซนเนี้ยก็ประเมินไว้ก่อนว่าน่าจะ sideway ในกรอบนะฮะขณะที่การที่ราคาวิ่งมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะ <coughs> เราจะเห็นว่า ราคาเนี่ยมีการทิ้งร่องรอยเอาไว้เป็นระยะนะฮะชุดที่ 1 ก็คือบริเวณ 56ถึง51 ชุดที่2นะฮะก็จะเป็นชุดสวิงตรงนี้ตรงนี้ก็จะดูมีนัยยะหน่อยนะฮะบริเวณโซน 62 กับ 59 นะครับ แล้วเมื่อคืนนี้นะครับที่มีการทิ้งร่องรอยเอาไว้นะฮะก็คือ 75ถึง70 นะฮะเพราะนั้นเรามี 3 แนวรับที่รออยู่ด้านล่างนะเป็นจุดที่เราประเมินไว้นะฮะขณะที่ในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับราคามีการพยายามดันราคาขึ้นมาหาบริเวณ Extreme Zone นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราจำกันได้นะฮะชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่ตลาดรับรู้ว่าเฟดมีการลด 0.5 แล้วสวิงปึ้งขึ้นไปชน 2,600 เลยนะฮะแล้วมีการทุบลงมาอย่างรวดเร็ว เพราะนั้นสวิงชุดเนี้ยจะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญในวันนี้นะฮะจะในวันนี้นะฮะและเมื่อช่วงเมื่อสักครู่เนี้ยมีการพยายามดันขึ้นไปใกล้ๆนะฮะเพราะนั้นโจทย์ก็คือว่าถ้าราคาทองคำเขาจะเป็น strong trend เป็น bullish ต่อเนี่ยวันนี้จะต้องขึ้นไปยืนเหนือ 2,600 ให้ได้นะฮะวันนี้จะต้องขึ้นไปยืนเหนือ 2,600 ให้ได้นะฮะโดยถ้าเกิดไปยืนเหนือ 2,600 ได้จะมีเป้าระยะสั้น ที่ระดับนะฮะ 2,603 ถึง 2,607 นะฮะจะเป็นด่านสำคัญถัดไปและ เป้าถ้าเกิดว่าทะลุหรือยืนได้นะฮะหรือยืน 2,603 ได้นะฮะด่านถัดไปของเขาก็คือบริเวณ 2,620 ถึง 30 นะฮะแต่ว่าช้าก่อนฮะถ้าวันนี้นะฮะยังไม่สามารถไปยืนเหนือ 2,600 ได้นะฮะก็ให้เราลบเป้าพวกนี้ออกไปก่อนนะฮะแล้วประเมินกันไว้ก่อนว่าถ้ายืนเหนือ 2,600 ไม่ได้ อาจจะยัง sideway ใน loop นี้อยู่นะฮะซึ่งเขา sideway หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าชุดที่วิ่งสวิงขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีชุดที่ตบกลับลงมานะฮะถ้ายืนเหนือ 2,600 วันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะนั้นโซนแนวต้านระยะสั้นเนี่ยในช่วงวันนี้นะฮะตอนนี้เป็นต้นไปถึงบ่ายนี้ยุโรปเปิดนะฮะจริงๆเมื่อก่อนประเมินว่ายุโรปเปิดเลยนะฮะ <coughs> เพราะว่า ถ้าเราดูดีๆเนี่ยชุดที่สวิงขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยเป็นชุดที่เริ่มมีการเบรกโครงสร้างระยะสั้นใน internal นะฮะ เข้ามาจากช่วงโซนยุโรปเพราะนั้นวันนี้ยุโรปเปิดจำเป็นที่ต้องทะลุนะฮะถ้ายุโรปเปิดแล้วไม่ทะลุเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะเห็น correction ลงมานะฮะ จุด confirm นะฮะถ้าราคาในวันนี้นะฮะจะ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้จริงๆนะฮะวันนี้จะต้องหลุด 84 ลงมาฮะวันนี้จะต้องหลุด 84 ลงมา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีราคาทิ้งลงไปต่ำกว่า 84 ปุ๊บ เราจะเริ่มเห็น <coughs> ชุด correction นะฮะลงมานะครับ ซึ่งหมายความว่าอาจจะลงมาแค่แนวรับระยะสั้นแล้ว rebound ก็ได้ หรือนะฮะอาจจะลงไปถึง extreme ด้านล่างเลยก็ได้นะฮะ <coughs> โดยมีเงื่อนไขว่า 84 เนี่ยจะต้องหลุดนะฮะ 84 เนี่ยต้องหลุด แต่ว่านะฮะช้าก่อนนะฮะถ้าวันนี้นะฮะ 84 ไม่หลุดนะฮะหมายความว่าอาจจะมีชุดที่ย่อลงมาแล้ว 84 ไม่หยุดแล้วพยายามยืนเหนือได้ตลอดทั้งวันนะฮะ หมายความว่าเปิดมาวันนี้ลอนดอนในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะมีชุดที่ส่งเบรกขึ้นมา 2,600 ก็ได้นะฮะอาจจะมีชุดส่งเบรกขึ้นมา 2,600 ก็ได้ ซึ่งต้องไปวัดกันว่า 2,600 ผ่านไหม ถ้าผ่านก็เจอกันแนวต้านสำคัญข้างบนเลยนะฮะถ้าไม่ผ่านนะฮะก็จะวน loop กลับมาซ้ำรอยว่า 84 หลุดไหม ถ้าหลุดก็จะเจอข้างล่างนะถ้าไม่หลุดก็อาจจะนะครับเด้งต่อนะฮะอันนี้ก็จะเป็น <coughs> โจทย์เพราะนั้น วันนี้ swing low ชุดนี้ 84 เนี่ยดูเหมือนจะเป็นจุดสำคัญที่เป็น checklist point นะฮะถ้าท่านใดที่คิดว่านะฮะจะสวนนะฮะถ้าท่านใดที่คิดว่าจะสวนนะฮะสิ่งที่ท่านต้องเห็นก็คือราคาจะต้องหลุด 84 ไปก่อนแล้วดึงกลับมานะครับหมายความว่างี้ฮะหมายความว่าถ้าเราคิดจะเล่น sell อะตอนนี้มันยังไม่ได้เปรียบนะฮะเพราะว่าราคามันยัง strong ขึ้นมาอยู่ถูกไหมยังไม่มีชุดไหนก็ตามที่ส่งสัญญาณเลยว่าจะย่อ แต่ถ้าเกิดบ่ายนี้นะครับมีการทิ้งแล้วหลุดปึ้งหลุด 84 ลงมา เราเรียกชุดอย่างนี้ว่าเป็นการ CHoCH ระยะสั้นนะฮะพอมีการ CHoCH ระยะสั้นเราอาจจะใช้สวิงที่มีการ rebound ขึ้นมา react zone ข้างบนเนี่ยในการทำ sell ลงไปได้นะฮะแต่ถ้าเกิดวันนี้มันยังไม่มีราคาอะไรก็ตามที่หลุด 84 ลงมาเลยเนี่ยขอให้ท่านประเมินไว้ก่อนเลยว่าด่านข้างบนที่ 2,600 อ่ะหรือ 2,637 เนี่ยอาจจะได้ test นะฮะอาจจะได้ test นะครับเพราะนั้นให้เล็ง 84 ไว้ก่อนนะฮะวันนี้ 84 ดูเป็นจุดสำคัญนะฮะแล้วก็บริเวณข้างบนเนี่ยจะเป็นเป้าแนวต้านนะจุด A นะฮะและบริเวณโซนชุดล่างนะฮะจะเป็นเป้าแนวรับวันนี้นะฮะเพราะนั้นเราก็เล็งกันก่อนว่าโซนนี้จะเป็นโซนสวิงนะฮะและปัจจุบันเนี่ยราคามันยังมีชุดที่เรียกว่าชุดขาวนะฮะที่ครอบคลุมมันอยู่ชุดหนึ่งนะเพราะนั้นวันนี้จะสวิงในกรอบนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าจะ sideway up ต่อหรือ sideway down นะถ้า sideway down ต้องหลุด 84 ถ้าลงมา test แล้วไม่หลุดนะฮะหมายความว่าเขาจะเลือกทางในการ sideway up ขึ้นเพราะเขาลงมาเติมน้ำมันแล้วนะฮะพร้อมในการไปต่อนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นโซนหรือแบบเป็นกรอบในวันนี้วิกรประเมินว่าวันนี้ภาพรวมๆอ่ะตลาดมันยังไม่ได้ชัดมากในเชิงของการ expand ออกไปเป็น trend up นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ใน loop ของการ sideway ระยะสั้นๆเพราะนั้นเทคนิคการเทรดก็คือว่าเราก็หาจังหวะในการเล่นสวิงไปก่อนนะฮะโดยยึด 84 เป็นหลักว่าบ่ายนี้ test 84 หลุดไหมถ้าไม่หลุดก็ buy ต่อนะฮะถ้าหลุดนะฮะก็เปลี่ยนหน้ามาการเล่น sell แทนนะครับเพราะว่าราคาอาจจะมีชุด correction ที่ย่อลงมาหาบริเวณโซน 75 หรือ 70 นะฮะหรือ worst case นะครับบริเวณโซน 52ถึง59 ได้นะฮะเพราะนั้น 84 วันนี้เนี่ยวิทยากรประเมินว่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นทางเลี้ยวเลยนะฮะจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะฮะเพราะนั้นให้ไปดูก่อนว่าช่วงบ่ายเนี่ยเปิดมาแล้ว retest เป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะในช่วงบ่ายนะฮะว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ในส่วนของภาพรวมเงินบาทฮะ หลังจากที่เขาเดินทางไปชนนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะอ๋อขอบคุณคุณเก๋มากเลยนะฮะโอเคนะฮะ โอเคขอบคุณคุณพลอยนะฮะ ในส่วนของตัวเงินบาทนะครับที่มีการวิ่งไปชนบริเวณโซนแนวต้านที่ 33.26 เมื่อคืนนี้มานะฮะแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็ทำให้ในระยะสั้นๆเนี่ยเริ่มกลับมา retest บริเวณจุดรับอีกนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวันนี้หุ้นไทยขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็เงินไหลเข้าเยอะนะฮะก็ทำให้ในส่วนของตัวเงินบาทนะครับมีการชะลอลงมานะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าดอลลาร์อ่อนค่าด้วยนะฮะ ตลาดที่มีการค่าเงินบาทที่มีการย่อลงมา test ตรงนี้ถึง3ครั้งเนี่ยวิทยากรเรียนเลยว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่มีนัยยะนะฮะแต่ว่าเรายังประเมินไม่ได้ว่าบาทจะวิ่งขึ้นอย่างที่เคยเรียนไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเขาจะกลับตัวจริงอ่ะเขาจะต้องวิ่งไปเอาชนะแนวต้านให้ได้ก่อนนะฮะหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นไปยืนเหนือ 33.3 ได้เนี่ยเมื่อนั้นนะฮะเงินบาทอาจจะวิ่งขึ้นแรงแทนเพราะตอนนี้มีการฟอร์มชุดตรงนี้อย่างแข็งแกร่งแล้วนะฮะมีฟอร์มการฟอร์มชุด A อย่างแข็งแกร่งแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เกิดชุดที่มีการดีดกลับนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เขากำลังวิ่งมาฮิตบริเวณโซนแนวรับถึง3ครั้ง เพราะนั้นโอกาสที่อาจจะมีการ sweep ลงมาอีกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เยอะเพราะนั้นท่านใดที่จะซื้อเงินบาทในวันนี้นะฮะอาจจะต้อง wait and see ไปก่อนแต่ว่าให้ดูว่าบริเวณโซน 32.95 หลุดหรือเปล่านะฮะถ้าไม่หลุดพร้อมมีการดีดกลับขึ้นมาในช่วงสั้นนะฮะวิทยากรประเมินว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะเรารอเล่นรอบ2ก็ได้ครับหมายความว่าสมมติปกติแล้วเราอยากได้จังหวะแรกใช่ไหมแต่จังหวะแรกมันเป็นจังหวะที่เก็บเหรียญบาทหน้ารถ10ล้อครับบางทีมันอาจจะโดนรถชนได้อย่างเงี้ยนะฮะเราก็รอเล่นจังหวะ2ก็คือรอให้เขาเบรกกลับขึ้นมาก่อนนะฮะถ้าเบรกกลับขึ้นมาเพื่อ confirm เนี่ยเราก็ใช้จังหวะ2เนี่ยในการ action ไปนะฮะจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ดีมากกว่านะฮะจุดที่ดีมากกว่าเพราะนั้นจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่ดีในการเก็บเงินบาทครับแต่ว่าการที่ค่าเงินบาทมีการร่วงลงมาครับก็ส่งผลให้ในส่วนของราคาทองคำไทยนะครับมีการปรับตัว sideway อยู่ในกรอบนะฮะ ก็ถ้าเกิดจากจุดที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นั้นคุณจะเห็นว่าบริเวณโซนนะฮะ 40,000 อ่ะวิทยากรตีโซนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ 40,700 นะครับถึง 40,800 เนี่ยดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญนะค่อนข้างมากนะฮะเพราะว่ามีการพยายามจะชนบริเวณโซนเนี้ยอยู่หลายรอบแล้วมันไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะฮะแล้วมันไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณโซนนะข้างบนเนี่ยที่ 41,000 กับ 41,300 เนี่ย ก็เป็นจุดที่ราคาเนี่ยขึ้นไปชนหลายรอบแล้วไม่ไปนะฮะ ต้องเรียนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเจอกับความยากเพราะว่าในส่วนของตัวทองแท่งอ่ะมันวิ่งพร้อมกับในส่วนของตัวเงินบาทนะฮะเพราะนั้นโซนในการเทรดเนี่ยมันเลยเป็นจุดที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งอ่ะยากนิดหนึ่งนะฮะก็อย่างที่พี่สมควรที่พี่สุวรรณบอกนะฮะว่าคือมันยากแบบนี้สงสัยต้องใช้ spot มาช่วยวิทยากรเรียนเลยว่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราชอบเงินบาทเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ spot มาช่วยก็ได้นะฮะ แต่ว่าการมีเครื่องมือที่ดีหมายความว่าเราอาจจะมีเครื่องมือมากกว่าหนึ่งอย่างอ่ะ <coughs> มันทำให้เรามีแขนซ้ายแขนขวานะฮะ ก็ทำให้เราวางกลยุทธ์ได้ง่ายขึ้นในภาวะที่สวิงแบบนี้นะครับอาจจะใช้ Gold Spot เข้ามาช่วยจะง่ายกว่านะฮะซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันมี Gold Wallet มีแอป KBank มี Dime หรือว่ามีตัว Comex นะฮะเข้ามาช่วยนะแล้วแต่เราชอบสไตล์แบบไหนนะฮะเราก็สามารถใช้เครื่องมือพวกนี้เข้ามาช่วยได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดถามมุมมองวิทยากรว่าการที่ราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่บริเวณโซนเนี่ยนะฮะก็คือ 40,000 กับ 600 บาทเนี่ยจุดเนี้ย ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะต้องปิดนะซึ่งแนวต้านมันอยู่ใกล้มากแล้วพยายามชนมาแล้วหลายรอบนะฮะการที่พยายามชนหลายรอบเนี่ยไม่ดีนักนะฮะถ้า อยู่ๆมีแรงเทขายปึ้งลงมาสักชุดหนึ่งเนี่ยวิทยากรประเมินว่าไอ้บริเวณโซน 40,000 เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องรออีกนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะลงมาจริงๆคือ 40,000 จาก 39,700 แล้วก็ 39,500 เลยนะฮะในมุมมองวิทยากรนะยังประเมินว่าถ้าวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะ เราอาจจะไม่ควรเล่นนะครับเพราะว่ามันวิ่งไม่เยอะระยะมันน้อยมากเลยนะเมื่อเทียบกับโอกาสที่ถ้าเข้าไปแล้วจะขาดทุนนะ RR มันน้อยมากถ้าเราจะเล่นแล้วปลอดภัยจริงๆนะฮะแนะนำว่าอาจจะต้องรอตรงนี้เลยนะฮะชุดเนี้ยถ้าลงมาไม่หลุดแล้วบายอาจจะดีกว่านะฮะขณะที่ข้างบนเนี่ย2จุดเนี่ยจะเป็นจุด sell zone นะฮะเพราะนั้นใช้จังหวะขึ้นไปข้างบนเนี่ยปิด buy แล้วรอย่อไปซื้อข้างล่างจะดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเงินทองไทยตอนนี้ยังอยู่ในกรอบ sideway เช่นเดิมครับถ้าเราอดใจไม่ได้แล้วเป็นคนที่ชื่นชอบทองแท่งจริงๆนะอยากจะเทรดนะฮะอาจจะเล่น scalp ในกรอบเนี่ยนะฮะก็คือลงซื้อขึ้นขายอยู่ในกรอบชุดเนี้ยนะฮะจุด A กับจุด B นะระยะสั้นเนี่ยฮะแต่ถ้าเกิดโซนที่วิทยากร recommend จริงนะฮะว่าเป็นจุดที่อาจจะปลอดภัยระดับหนึ่งเนี่ยก็คือบริเวณ 41,000 เป็นจุดปิดแล้วก็บริเวณ 39,700 เป็นจุดเปิดนะฮะตรงจุดเนี้ยจะดีมากกว่านะปัจจุบันนี้ยังนิ่งๆอยู่ไม่วิ่งเท่าไหร่นักนะฮะ ไปดูในส่วนของตัวค่าเงินยูโรกันฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ โอเคนะฮะท่านใดมีคำถามถามมาได้เลยนะครับ <coughs> ทีนี้เมื่อวานนี้ค่าเงินยูโรมีการวิ่งขึ้นไปชนบริเวณโซนที่2นะฮะซึ่งเวลาเรา trading นะฮะถ้าเกิดเราดูโซนนะก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยไป react บริเวณโซนที่2มานะครับแล้วก็เริ่มมีการชะลอนะฮะ ทีนี้เรามาดูครับค่าเงินยูโรครับจะเห็นว่าใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะค่าเงินยูโรเนี่ยมีการดีดขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็มา test บริเวณ extreme ด้านบนนะฮะชุดตรงเนี้ยเราอาจจะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์ช่วงนี้มันย่อแรงถูกไหมแต่ว่าค่าเงินยูโรปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้ X แบบเหมือนกับ expand ออกไปเหมือนกับตัวค่าคู่เงินอื่นๆนะฮะเพราะนั้นจังหวะแบบเนี้ยเราอาจจะดูอยู่ 2 อย่างครับหนึ่งก็คือว่าวันนี้มีการ expand ไปเลยหรือเปล่านะครับ expand ไปเลยคือว่าราคาจะต้องมี high ใหม่ในช่วงสั้นหมายความว่าอาจจะต้องเอาชนะบริเวณโซนจุด A ตรงนี้ให้ได้นะฮะที่ระดับประมาณโซน1จุดนะ12,000 จุดนะฮะถ้าเขา expand ไปเลยเนี่ยเราค่อยไปรอรอบชะลอในการที่จะไป short ได้สำหรับคนที่รอ short นะฮะแต่สำหรับโซนโดยรวมเนี่ยโซนด้านบนยังมีระยะอยู่นะฮะ <coughs> ก็คือบริเวณโซน จุดที่เป็น supply zone ชุดนี้ ซึ่งไอ้บริเวณชุดนี้มันเป็นชุดที่ sweep ถูกไหมแล้วเมื่อวานนี้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเพราะนั้นถ้าในช่วงสั้นเนี่ยนะฮะมีการวิ่งขึ้นไปแค่ react ชุดนี้อาจจะยังพอใช้ได้อยู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ย้ำเนี่ยได้แค่อีกครั้งเดียวนะฮะเพราะว่าของข้างบนมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะฮะมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ถ้าค่าเงินยูโรจะลงจริงๆเนี่ยเขาจะต้อง confirm ด้วยการหลุดนะฮะโซน OB ชุดล่างนะฮะเราอาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัว CF โซนก็ได้นะฮะหมายความว่าถ้าวันนี้จะลงนะฮะจะต้องหลุดบริเวณ1จุดนะฮะ1127 ลงไปนะฮะ1127 ลงไปนะฮะหรือบริเวณ 11,270 นั่นเองนะฮะถ้าวันนี้หลุด 11,270 ลงไปจริงๆเนี่ยเราจะเห็นโซนด้านล่างนะเพราะนั้นท่านใดที่จะรอซื้อนะฮะสมมุติว่าเราเห็นปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มยกฐานถูกปะโซนที่เราซื้อแล้วได้เปรียบจริงๆอ่ะ ก็คือบริเวณโซนจุด B ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ถ้าจะซื้อนะฮะต้องรอจุด B นะขณะเดียวกันข้างบนเนี่ยวิทยากรประเมินว่าชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่วิ่ง sweep ขึ้นไปนะฮะเพราะว่ามันยังมีโซนเหลือข้างบนอยู่นิดหนึ่งนะใกล้ๆบริเวณโซนนะฮะ 1.11,800 และ 1.11,900 นะเพราะนั้นชุดเนี้ยถ้ามีการ sweep ขึ้นไปจริงเนี่ยจะมีแรงขายส่งลงมาเพราะนั้นท่านใดที่มี buy อยู่จังหวะที่วิ่ง sweep ขึ้นไปอาจจะปิด buy ก่อนนะแล้วรอดูชุดว่าการร่วงลงมาเนี่ยมาเจอ CF โซนตรงนี้แล้วหลุดหรือเปล่านะฮะถ้าไม่หลุดนะฮะพร้อมมีการยกฐานนะฮะเราอาจจะใช้ชุดนี้ในการ buy ตามขึ้นไปได้นะฮะแต่ถ้าเกิดหลุดไปเลยนะฮะถ้าหลุดไปเลยนะฮะเราก็จะมองโซนล่างแล้วว่าจุด B หลุดไหมถ้าไม่หลุดเราค่อยซื้อกันนะฮะเพราะนั้นวันนี้เราประเมินว่าอาจจะ sideway อยู่ในกรอบเพราะนั้นเล่น scalp ก่อนนะฮะข้างบนไม่ผ่าน sell ลงมาได้ข้างล่างรอตรงกลางเนี้ยรอ CF โซนนะหลุดไหมนะฮะไม่หลุดค่อยเข้านะเราตั้ง stop loss ใต้โซนแต่ถ้าเกิดหลุดนะฮะไปรอโซนด้านล่างเลยนะฮะอาจจะใช้ในการ follow ได้นะฮะในการ follow ได้เพื่อไปรอ extreme ด้านล่างแล้วปิดกันนะฮะเพราะนั้นวิก่อนประเมินว่าวันนี้อาจจะเล่นแค่2จุดนะฮะจุด A กับจุด B นะฮะจุด A กับจุด B ก็ใช้จุดนี้ในการ action กันนะฮะสำหรับค่าเงินยูโรนะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะฮะภาพรวมๆในส่วนของการเทรดในวันนี้ครับก็ ท่านใดที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะก็สามารถที่จะแอดไลน์ Official @GoFocus เข้ามาเพื่อสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จริงๆแล้ววิทยากรประเมินว่าก็อยู่ในช่วงที่ดูเหมือนจะใกล้ใกล้ในการเลือกทางมากๆนะฮะก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าวันนี้บ่ายนี้นะฮะไอโซนแนวต้านระยะสั้นเนี่ยผ่านเลยหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านนะครับก็ให้ไปเช็คว่าบริเวณโซน 84 เนี่ยหลุดหรือเปล่านะฮะบริเวณโซน 84 หลุดหรือเปล่านะฮะถ้า 84 ไม่หลุดนะฮะ ถ้า 84 ไม่หลุดนะฮะเราก็เล่นรอบ rebound ได้ถ้าหลุดนะฮะอาจจะเจอกันบริเวณโซนจุด B แต่จุดที่สวยจริงๆนะในการ buy เนี่ยอาจจะต้องรอราคาต่ำกว่าจุด B ลงมาก่อนนะฮะซึ่งบริเวณโซนเนี่ยสองโซนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สวยกว่านะฮะแต่ว่าจุด B ก็จะเป็นจุดปะทะที่สำคัญนะฮะเพราะนั้นก็ใช้กรอบนี้ในการเทรดกันไปก่อนฮะระวังมันยิ่งว่าท่านจะค่อยๆเทรดไม่ใช้ leverage มากนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดค่อนข้างผันผวนนะฮะวิ่งกันทีแล้วประมาณ 20-30 เหรียญเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะนั้นต้องระวังนิดนึงสวัสดีคุณนูหน่อยนะฮะมาสายนะวันนี้ไม่เป็นไรนะดูย้อนหลังได้นะฮะ <coughs> สำหรับวันนี้พี่กรณ์และทีมงาน The Gold Focus ครับก็ขอให้ท่านนำความรู้ที่ได้จาก การที่เรามาพูดคุยกันในไลฟ์นะไปปรับใช้ในเชิงการเทรดและขอให้ท่านโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ